ควรเหมาะสม ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในโอกาสนี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว พร้อมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสาธารณกุศลในครั้งนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากภยันตรายใดๆทั้งปวง สุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดไป
ครับผม
พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง
ครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านนายกเหล่ากาชาดและก็สมาชิกนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ เมตตา
ชราพรนาเท้าปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รักษาราชการแทนท่านนายอำเภอลืออำนาจในวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตต้อนรับแทนท่านนายอำเภอลืออำนาจเนื่องจากท่านติดราชการเร่งด่วนค่ะ ตามที่เหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในด้านของการพัฒนาคุณภาพชีวิต การแก้ไขปัญหาสังคม การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากจน ผู้ยากไร้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และก็สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข จึงได้จัดทำโครงการบ้านกาชาดสร้างสุข จังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ 2564 ขึ้น เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ โดยกำหนดก่อสร้างจำนวน 4 หลัง และซ่อมแซมปรับปรุงจำนวน 4 หลัง รวมเป็น 8 หลัง ซึ่งสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญได้สนับสนุนงบประมาณก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมหลังละ 50,000 บาทค่ะสำหรับในพื้นที่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเราได้รับความอนุเคราะห์จากเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญจำนวน 2 หลัง ได้แก่ในพื้นที่ของตำบลแมด 1 หลัง และตำบลโคกกลาง 1 หลัง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 100,000 บาทค่ะ ในการดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือร่วมใจจาก ทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะทีมงานของที่ทำการปกครองอำเภอลืออำนาจหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และที่สำคัญในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแมดนะคะ ได้ร่วมมือร่วมใจกันดำเนินการจนบรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพในครั้งนี้นะคะ โอกาสนี้ ดิฉันในนามของตัวแทนอำเภอลืออำนาจต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านให้เกียรติลงมามอบบ้านกาชาดด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ให้เกียรติมาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่ของเราในวันนี้ด้วยนะคะ และ ในโอกาสต่อไปนะ โอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ได้กรุณาทำพิธีมอบบ้านกาชาดให้แก่ครอบครัวของนางพันธ์กายมาศอายุ 94 ปีราษฎรในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลแมด อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ ตามโครงการบ้านกาชาดสร้างสุข จังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ 2564 ของเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญตามลำดับค่ะ